สวัสดีค่ะ แล้วก็ Merry Christmas Eve นะคะ วันนี้ทีมนัก ผู้ใช้จักรยาน ชุดอะไรก็ปั่นได้ก็มาอยู่ที่เมย่าที่เชียงใหม่ วันนี้พวกเราแต่งตัวเป็นยังไงคะ สีแดงไม่มีแรงเดินนะคะสีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของเรา วันนี้เป็นพฤหัสเราก็แต่งตัวด้วยในธีมชุดอะไรก็ปั่นได้ และยิ่งพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้ว เราก็เลยแต่งแบบแดงๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะปั่นทุกวันพฤหัสแล้วก็เทศกาลแบบนี้ เราจะปั่นอีกทีวันไหนคะ
วันอังคารค่ะทุกวันอังคารเลยค่ะ เจอกันที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เวลา 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งวันพฤหัสค่ะทุกวันพฤหัสเจอกันที่ลานท่าแพเวลา 19 นาฬิกา 1 ทุ่มตรงค่ะ
โอเค แล้วตอนนี้มีคนเข้ามาคึกคักมาก ๆ นะคะ จาก 3 คัน 4 คันตอนนี้เป็น 20 กว่าคันแล้ว เขาบอกว่าเขาถามมาว่าจะติดต่อเราทางช่องทางไหนดีน้องแป้ง
ใน Facebook Page ค่ะ ชื่อ Any Dress Can Bike ชุดอะไรก็ปั่นได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ สมาชิกใหม่คะมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างสมาชิกใหม่
สนุกมากค่ะ
ชวนเพื่อนมาไหม
มาแน่นอนค่ะ
มาแน่นอน
เพื่อนเลยนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมคอนเซปต์ของเราค่ะ Any dress can bike ชุดอะไรก็ปั่นได้ เฮ้ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ชุดอะไรก็ปั่นได้